อั้มไฮโซพก หวานจัดกลางหิมะ เรียกที่รักได้เต็มปาก ฟังชัดๆค่ะ ไฮโซพกประธานวงนะคะ เรียกอั้มพัชราภาว่าที่รักแบบเต็มปาก แถมเสียงอ่อนเสียงหวานในทริปเที่ยวญี่ปุ่นกับแก๊งเพื่อน ฟังแล้วเขินแทนเลยค่ะ ตั้งแต่นางเอกซุปตานะคะ คุณอั้มพัชราภาออกมายอมรับว่ากำลังคบหาดูใจกับไฮโซพก ก็ดูว่าความรักครั้งนี้จะไปได้สวยมากๆ ดูโลกสดใสเป็นสีชมพูสุดๆ แถมยังตัวติดกันแบบเงาตามตัว เวลามีภาพสาวอั้มไปทำอะไรที่ไหนก็มักจะมีไฮโซพกค่ะ ตามร่วมเฟรมอยู่ตลอด อย่างล่าสุดนะคะ ซุปตาก็บินไปเที่ยวญี่ปุ่นกับเหล่าเพื่อนค่ะ ก็มีฝ่ายชายนะตามร่วมทริปไปด้วย งานนี้ก็บอกเลยค่ะว่าแม้จะไปพร้อมกับเพื่อนๆแก๊งใหญ่ แต่ก็ไม่เป็นอุปสรรคกับความหวานของความรักของคู่นี้นะคะ เพราะดูจะมีซีนหวานๆออกมาให้แฟนคลับได้ฟินกันถึงประเทศไทย โดยไฮโซพกค่ะ ได้ลงคลิปลงใน ไอ จี Story นะคะ ที่เจ้าตัวเนี่ยกำลังเดินตามสาวอั้มไปเล่นสโนว์บอร์ดอยู่ค่ะ พร้อมถามว่าที่รักรีบไปไหน บอกมาซะดีๆ รีบไปไหน แหมไก่ทอดรออยู่ใช่ไหม ด้วยเสียงอ่อนเสียงหวานค่ะ พร้อมเขียนแคปชั่นแซวหวานใจคนสวยด้วยนะคะว่ามีนัดกับไก่ทอด ซึ่งในคลิปนะคะสาวอั้มก็หันมายิ้มหวานน่ารักค่ะ ให้กับตากล้องอีกด้วย ทำเอาแฟนๆนะคะพากันกรี๊ดสนั่น ไม่คิดว่าจะมีโมเมนต์ความสวีทออกมาเร็วขนาดนี้ พร้อมกับบอกว่าฟังแล้วเขินแทนสาวอั้มเลยค่ะ ค่ะนี่ก็คือความเคลื่อนไหวนะคะของคุณอั้มกับไฮโซพกนะคะที่ไปเที่ยวประเทศญี่ปุ่นด้วยกันค่ะ ก็ขอขอบคุณนะคะข้อมูลจากกระปุก ดอทคอม ค่ะ แหมหวานอย่างนี้ก็ฟินกันไปเลยนะสำหรับ เอฟ ซี ค่ะ ยังไงนะคะก่อนจบคลิปนะคะ อย่าลืมกดติดตามแล้วก็กดกระดิ่งช่องเราเอาไว้ด้วยนะคะ แล้วมาเจอกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะ